สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ ที่เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจ วันนี้หัวข้อของเรานี่ใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ เรื่องเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย หรือที่เรียกกันว่า body fat นะคะ
ครับผม
คือหลายคนอาจจะเอ่อโฟกัสแต่น้ำหนักตัวใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้ว body fat เนี่ยเหมือนเป็นตัวที่บอกอะไรเกี่ยวกับความฟิต สุขภาพได้ลึกกว่านั้นเยอะเลย
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ไอ้เจ้าเปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงสำคัญ เออสำคัญกว่าแค่ตัวเลขบนตาชั่ง
ค่ะ
แล้วมันต่างจากค่า บี เอ็ม ไอ ที่เราคุ้นๆกันยังไงบ้าง แล้วเอ๊ะทำไมแต่ละคนมีไม่เท่ากันนะ ทั้งที่หุ่นก็ดูเออคล้ายๆกัน
นั่นสิคะ
รวมถึงเกณฑ์ที่แบบโอเค ควรจะเป็นเท่าไหร่ มีวิธีวัดแบบไหนบ้าง แล้วก็แน่นอนสุดท้าย จะลดจะจัดการมันยังไงดี
เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะมันเหมือนตอบคำถามที่คาใจหลาย ๆ คนเลยนะ ว่าทำไมบางทีเออน้ำหนักเท่ากันเป๊ะเลย แต่ดูรูปร่างก็ไม่เหมือนกัน ความฟิตก็ต่างกัน หรือแม้แต่ความเสี่ยงโรคก็ไม่เท่ากัน
ครับ
Body fat เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะถ้าไม่ใช่แค่น้ำหนัก
ครับ อธิบายง่ายๆเลยนะครับ body fat ก็คือสัดส่วน หรือเปอร์เซ็นต์ของไขมันทั้งหมดในร่างกายเรา เทียบกับน้ำหนักตัวรวม
อ๋อค่ะ
ซึ่งน้ำหนักรวมเนี่ยมันก็มีหลายอย่างปนกันอยู่ใช่ไหมครับ ทั้งกล้ามเนื้อกระดูก อวัยวะ น้ำแล้วก็ไขมัน
ค่ะค่ะ
แต่ body fat เนี่ยมันจะโฟกัสไปที่สัดส่วนของไขมันอย่างเดียวเลย
พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ สมมติคนหนักเท่ากันนี่จะเป็นยังไง
ได้เลยครับ สมมุติว่ามีคนหนัก เจ็ดสิบ กิโลเท่ากัน สอง คนเลยนะ
ค่ะ
คนแรกวัด body fat ออกมาได้เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็หมายความว่าเขามีไขมันอยู่ประมาณ สิบ กิโลครึ่ง ส่วนที่เหลือก็เป็นพวกกล้ามเนื้อกระดูกน้ำอะไรพวกนั้นไป
ค่ะ
แต่อีกคนนึงหนัก เจ็ดสิบ เท่ากัน วัดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โห เยอะเลย
ใช่ครับ นั่นแปลว่ามีไขมันในตัวตั้ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเนี่ย ทั้งที่น้ำหนักตัวเท่ากันเป๊ะ
โอ้โห ต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะคะเนี่ย แสดงว่าแค่น้ำหนักเท่ากันนี่บอกอะไรไม่ได้จริงๆ
ๆครับผม
แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นมันก็สะท้อนว่ามีไขมันเยอะกว่า ซึ่งอาจจะโยงไปถึงความเสี่ยงสุขภาพที่เพิ่มขึ้นด้วย ถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การรู้เปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ย มันเลยให้ภาพเอ่อเรียกว่าองค์ประกอบร่างกายหรือ body composition ที่มันละเอียดกว่า
อ๋อ
ทำให้เราเข้าใจสัดส่วนระหว่างมวลไขมันกับส่วนที่ไม่ใช่ไขมัน ซึ่งหลักๆก็คือกล้ามเนื้อ
ค่ะ
อันนี้แหละครับเป็นข้อมูลที่สำคัญกว่าการดูแค่น้ำหนักรวมๆ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้คนส่วนใหญ่มักจะคุ้นกับค่า บี เอ็ม ไอ มากกว่าเนอะ ดัชนีมวลกาย เพราะมันคำนวณง่ายดี น้ำหนักส่วนสูง จบ
ครับ
ใช่ แต่จากที่คุยกันเมื่อกี้ดูเหมือน Body Fat จะให้ข้อมูลที่ดีกว่า มันต่างกันยังไงคะในทางปฏิบัติจริง
เป็นคำถามที่ดีครับ คือ บี เอ็ม ไอ เนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับ ในฐานะเครื่องมือคัดกรองแบบเร็วๆ ดูกันเป็นภาพรวมประชากรเพื่อดูแนวโน้มความเสี่ยงเรื่องน้ำหนักเกินเรื่องอ้วน
ๆ ค่ะ
แต่ข้อจำกัดสำคัญเลยคือ มันไม่ได้แยกแยะว่าน้ำหนักที่เยอะๆเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่
หมายความว่าคนที่แบบกล้ามใหญ่ ๆ แน่น ๆ อย่างนักกีฬา หรือคนที่เล่นเวทหนัก ๆ เนี่ย ค่า บี เอ็ม ไอ เขาอาจจะสูงปรี๊ดจนโดนบอกว่าอ้วน ทั้งที่จริง ๆ ไขมันน้อยมากแต่หนักกล้ามเนื้อแทน
ใช่เลยครับ ใช่เลย นั่นคือจุดอ่อนสำคัญของ บี เอ็ม ไอ เลย
อ๋อ
ในทางกลับกัน การวัด Body Fat เนี่ย มันบอกสัดส่วนไขมันจริงๆไงครับ มันเลยประเมินสุขภาพประเมินความฟิตได้ตรงจุดกว่ากันเยอะ
ค่ะ
สำหรับคนที่จริงจังเรื่องสุขภาพหรือเป็นนักกีฬาเนี่ย การตามดูเปอร์เซ็นต์ Body Fat มันเลยมีความหมายกว่าการดูแค่ บี เอ็ม ไอ ครับ
อืม
มันช่วยให้เห็นเลยว่าเออ ไขมันลดนะ กล้ามเนื้อเพิ่มนะ อะไรแบบเนี้ย
เคลียร์เลยค่ะ แสดงว่าถ้าอยากรู้สุขภาพจริง ๆ จัง ๆ ต้องมองให้ลึกกว่า บี เอ็ม ไอ แล้วปัจจัยอะไรบ้างคะ ที่ทำให้คนเรามีเปอร์เซ็นต์ไขมันต่างกัน บางคนกินเยอะแยะก็ไม่อ้วน บางคนเอ่อแตะนิดแตะหน่อยก็ไปหมดแล้ว มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังคะเนี่ย
โอ้โห มีหลายปัจจัยมาก ๆ ครับ ที่ส่งผลต่อการสะสมไขมัน การเผาผลาญไขมัน ของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ปัจจัยแรกเลยที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ คือพันธุกรรม
อ๋อ กรรมพันธุ์เหรอคะ
ใช่ครับ ยีนเนี่ยมีส่วนกำหนดเลยว่า เรามีแนวโน้มจะเก็บไขมันง่ายแค่ไหน หรือแม้กระทั่งว่า ไขมันชอบไปกองอยู่ตรงไหนเป็นพิเศษ บางคนลงพุงง่าย บางคนไปออกสะโพกต้นขา
ค่ะค่ะ
และพันธุกรรมก็มีผลต่ออัตราการเผาผลาญพื้นฐานหรือ บี เอ็ม อาร์ ด้วยนะครับ
อ๋อ เหมือนมีแบบพิมพ์เขียวมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะเนี่ย แล้วเรื่องเพศล่ะคะ เกี่ยวไหมผู้หญิงผู้ชาย
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย เพศหญิงมักจะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันสูงกว่าเพศชายนะครับ ถ้าเทียบที่ระดับความฟิตเท่า ๆกัน
อ้าวทำไมล่ะคะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วก็เพื่อสำรองพลังงานไว้สำหรับการตั้งครรภ์การให้นมบุตรอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ในขณะที่เพศชายก็มักจะมีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าโดยธรรมชาติ จากอิทธิพลของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน
แล้วเรื่องอายุล่ะคะ ที่เขาว่ากันว่า ยิ่งแก่ยิ่งเผาผลาญน้อยลงนี่จริงไหมคะ
เป็นเรื่องจริงครับ พออายุเรามากขึ้น โดยเฉพาะหลังอายุ สามสิบสี่สิบ ไปแล้วเนี่ย ระบบเผาผลาญมันมักจะเริ่มทำงานช้าลงจริง
อืม
ๆ ประกอบกับมวลกล้ามเนื้อที่อาจจะลดลงตามธรรมชาติด้วย ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายรักษามันไว้นะครับ มันก็เลยทำให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่ได้น้อยลง ไขมันก็เลยสะสมง่ายขึ้น
<sighs> รู้สึกได้เลยค่ะเรื่องนี้ แล้วเรื่องคลาสสิกเลย อาหารการกิน อันนี้คงต้องไม่ต้องสงสัยเลยมั้งคะ
แน่นอนครับ อันนี้ตรงไปตรงมาเลย ประเภทอาหาร ปริมาณอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมีผลโดยตรง
ค่ะ
การกินอาหารแปรรูปเยอะๆ น้ำตาลสูงสูง ไขมันทรานส์ หรือกินแคลอรี่เกินที่ร่างกายต้องการบ่อยๆ ประจำจำ มันก็ต้องนำไปสู่การสะสมไขมันส่วนเกินอยู่แล้วครับ
สุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตพฤติกรรมอื่น ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ไลฟ์สไตล์แบบเอ่อไม่ค่อยขยับตัว นั่งทำงานนานๆ ไม่ค่อยเคลื่อนไหว ไม่ได้ออกกำลังกาย มันก็ทำให้การใช้พลังงานน้อยลงไป
ค่ะ
นอกจากนี้ความเครียดเรื้อรังนี่ก็ตัวการสำคัญเลยนะ
เครียดแล้วอ้วนเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลที่มันหลั่งออกมาตอนเราเครียดเนี่ย มันดันไปกระตุ้นให้ร่างกายเก็บสะสมไขมัน โดยเฉพาะตรงหน้าท้องเลย ไอ้ไขมันในช่องท้องเนี่ย visceral fat เนี่ย อันตรายมาก
โห น่ากลัวจัง
ยังไม่รวมเรื่องคุณภาพการนอนอีกนะครับ นอนไม่พอนอนไม่ดี มันก็ไปกวนฮอร์โมนที่คุมเรื่องหิวเรื่องอิ่มทำให้เราหิวบ่อย อยากกินของหวานๆมันๆ
จริงค่ะ นอนน้อยที่ไรอยากกินแต่ของหวานตลอดเลย
เห็นไหมครับ แล้วก็ยังมีเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ พวกนี้ก็ส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญ การสะสมไขมันได้เหมือนกัน
โห ปัจจัยซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งที่เราคุมได้แล้วก็คุมยากด้วย
ครับผม
ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันคืออะไร อะไรมีผลบ้าง คำถามคือ แล้วแค่ไหนล่ะคะ ถึงจะเรียกว่าดีหรือเอาเหมาะสม พอจะมีเกณฑ์อะไรที่น่าเชื่อถือให้อ้างอิงได้บ้างไหมคะ
มีครับมีหลายที่ให้แนวทางไว้นะครับ แต่ที่นิยมอ้างอิงกันเยอะๆ ก็จะเป็นของ American Council on Exercise หรือ เอ ซี อี
เอ ซี อี นะคะ
ครับ เขาจะแบ่งเกณฑ์ตามระดับความฟิต แล้วก็แบ่งตามช่วงอายุด้วย ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะ เพราะอย่างที่คุยกันไปว่าอายุกับเพศมันมีผล
น่าสนใจค่ะ พอจะสรุปเกณฑ์คร่าวๆให้ฟังได้ไหมคะ เอาแบบที่เห็นภาพรวมๆ
ได้ครับ ถ้าแบ่งตามระดับความฟิตหรือรูปร่างก่อนนะครับสำหรับผู้ชายนะครับ ระดับไขมันจำเป็นเลยคือที่ต้องมีจริง ๆ ประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์คือน้อยไปก็ไม่ดีนะ ถ้านักกีฬาก็ประมาณ หกถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์คนทั่วไปที่ฟิตฟิตหน่อยฟิตเนสก็ สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ระดับคนทั่วไปหรือยอมรับได้ average acceptable ก็ สิบแปดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็ถือว่าเริ่มอ้วนหรือมีความเสี่ยงแล้วครับ obese at risk
อืม ค่ะ แล้วของผู้หญิงล่ะคะ
ส่วนผู้หญิงตัวเลขจะสูงกว่านิดหน่อยครับ ไขมันจำเป็นก็ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์นักกีฬา สิบสี่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์คนฟิต ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระดับทั่วไปยอมรับได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็ถือว่าอ้วนหรือมีความเสี่ยงครับ
อืม ตัวเลขผู้หญิงสูงกว่าพอสมควรเลยนะคะ แล้วถ้าแบ่งตามช่วงอายุล่ะคะ มีไหมคะ
เอ ซี อี เขาก็มี guideline ตามอายุเหมือนกันครับ อย่างกลุ่มวัยทำงาน ผู้ชาย อายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี ก็ควรจะอยู่ราวๆ แปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนผู้หญิงวัยเดียวกันก็ควรอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์
พออายุมากขึ้นเกณฑ์มันก็จะขยับสูงขึ้นนิดหน่อยครับ แต่ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่า อันนี้มันเป็นแค่แนวทางครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆที่ทุกคนต้องเป็นแบบนี้ ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันสำคัญคือดูแนวโน้ม ดูการเปลี่ยนแปลงเทียบกับตัวเองมากกว่า
ขอบคุณค่ะ ได้เห็นกรอบอ้างอิงชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาเลยที่หลายคนอยากรู้แน่ ๆ คือ แล้วเราจะรู้ค่า body fat ของตัวเองได้ยังไงคะ ต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียวเลย หรือมีวิธีที่เราพอจะทำเองได้บ้าง
มีหลายวิธีเลยครับ ความแม่นยำ ความสะดวกมันก็ต่างกันไป
เริ่มจากวิธีง่าย ๆ ก่อนเลยได้ไหมคะ แบบพอทำเองได้
วิธีที่เอ่อเข้าถึงง่าย ราคาไม่แรง พอทำเองได้ก็คือใช้เครื่องวัดไขมันใต้ผิวหนังครับ ที่เรียกว่า Skinfold Caliper
อ๋อ ที่เป็นเหมือนคีมหนีบๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเป็นคีมหนีบๆเอาไว้วัดความหนาของชั้นไขมัน ตามจุดต่างๆ ของร่างกาย เช่น ต้นแขนด้านหลัง ตรงสะบัก หน้าท้องอะไรแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็เอาค่าที่วัดได้อะไปเข้าสูตรคำนวณอีกที แต่วิธีนี้มันต้องอาศัยเทคนิคนิดนึง ความชำนาญพอสมควรเลย ไม่งั้นค่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ง่ายเหมือนกัน
อืม เคยเห็นนักกีฬาใช้กันอยู่ เหมือนจะไม่ง่ายเท่าไหร่ แล้วมีวิธีอื่นที่สะดวกกว่านี้ไหมคะ
ที่นิยมกันมากแล้วก็สะดวกมากๆเลยก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลที่มันวัดองค์ประกอบร่างกายได้ด้วยนะครับ
อ๋อ เครื่องชั่งที่บอกค่าไขมันได้เลย
ใช่ครับ พวกนี้มันใช้หลักการ บี ไอ เอ หรือ Bioelectronical Impedance Analysis คือมันจะส่งกระแสไฟฟ้าอ่อนๆอ่อนๆ ผ่านร่างกายเราไป
ค่ะ
แล้วก็วัดค่าความต้านทาน เพราะว่าไขมัน กล้ามเนื้อ น้ำ มันนำไฟฟ้าไม่เท่ากัน เครื่องมันก็จะประเมินสัดส่วนออกมาให้ ส่วนใหญ่ก็จะบอกได้ทั้ง body fat percent มวลกล้ามเนื้อ มวลกระดูก ปริมาณน้ำอะไรพวกนี้ด้วย
หาซื้อง่ายด้วยนะคะแบบนี้
ใช่ครับ หาซื้อง่าย แต่ความแม่นยำมันก็อาจจะต่างกันไปตามรุ่นตามยี่ห้อนะ แล้วก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้จากปัจจัยอื่นๆ เช่น เรากินน้ำไปเยอะไหมตอนวัดอะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ เครื่องชั่งแบบนี้เห็นมีขายเยอะเลย สะดวกดี แต่ถ้าอยากได้แม่นยำกว่านั้นอีกล่ะคะ
ถ้าต้องการความแม่นยำสูงขึ้น ก็ต้องพึ่งพาเครื่องมือที่มันเฉพาะทางมากขึ้นครับ อย่างเช่นเครื่อง บี ไอ เอ คุณภาพสูงๆ ที่มีตามโรงพยาบาลหรือฟิตเนสดีๆหน่อย
ค่ะ
พวกนั้นมักจะมีขั้วไฟฟ้าหลายจุดกว่า ใช้อัลกอริทึมที่ซับซ้อนกว่า หรือวิธีที่ถือว่าเป็น gold standard นะนะ คือดีที่สุดในปัจจุบันก็คือ DEXA scan
DEXA scan
ใช่ครับ DEXA scan Dual Energy X-ray Absorptiometry เดิมทีเขาใช้ตรวจความหนาแน่นมวลกระดูก แต่ก็พบว่ามันวัดมวลไขมัน มวลกล้ามเนื้อได้แม่นยำมาก ๆ ด้วย
อ๋อ
มันใช้รังสี X พลังงานต่ำ สอง ระดับสแกนไป แต่วิธีนี้ก็แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายสูงกว่า แล้วก็ต้องไปทำที่โรงพยาบาลหรือศูนย์เฉพาะทางครับ
โอเคค่ะ มีตั้งแต่แบบทำเองง่ายๆ ไปจนถึงใช้เครื่องมือขั้นสูงเลยนะคะ แล้วการที่เราแบบอุตส่าห์ไปวัดไปรู้ค่า body fat เนี่ย มันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างคะ นอกจากแค่แบบรู้ตัวเลขสวยๆ หรือรู้ว่าเราอ้วนหรือผอม
ประโยชน์สำคัญมากเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะ มันช่วยประเมินความเสี่ยงของไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat ได้ดีกว่าการดูแค่น้ำหนักหรือ บี เอ็ม ไอ เยอะเลย
อ๋อ ไอตัวร้ายที่ซ่อนอยู่ข้างใน ทำไมไขมันตรงนี้มันถึงอันตรายหนักล่ะคะ
เพราะว่า visceral fat เนี่ยมันเป็นไขมันที่มันไปเกาะอยู่รอบๆ อวัยวะภายในช่องท้องเราเลยครับ เช่นตับ ตับอ่อน ลำไส้
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ก้อนไขมันธรรมดานะครับ แต่มัน active มาก มันเป็นแหล่งผลิตสารที่กระตุ้นการอักเสบ แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆ ที่ส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญ
โห
เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ เบาหวานชนิดที่ สอง ความดันสูง ไขมันพอกตับ หรือแม้แต่มะเร็งบางชนิดได้ชัดเจนเลย
น่ากลัวกว่าที่คิดนะคะเนี่ย
ครับ การรู้ body fat percent เนี่ย ถึงแม้มันจะไม่ใช่การวัด visceral fat โดยตรงเป๊ะๆนะ แต่มันก็เป็นตัวชี้วัดความเสี่ยงเบื้องต้นที่ดี ถ้า body fat โดยรวมเราสูง ก็มีแนวโน้มว่า visceral fat จะสูงตามไปด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การรู้ body fat เลยช่วยให้เราตระหนักถึงความเสี่ยงตรงนี้ได้มากขึ้น มีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมคะ
การวัดด้วยเครื่อง บี ไอ เอ ดี ดี หรือ DEXA เนี่ย มันยังช่วยให้เราติดตามการเปลี่ยนแปลงของมวลกล้ามเนื้อได้ด้วย
อ๋อ ใช่ใช่
ซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยนะ ในการวางแผนออกกำลังกาย การกิน เพราะกล้ามเนื้อเนี่ยมันคือเตาเผาพลังงานชั้นดีเลย
ค่ะ
การรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ หรือสร้างเพิ่มขึ้น มันจะช่วยให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นในระยะยาว นอกจากนี้การรู้ปริมาณน้ำในร่างกายก็ช่วยเตือนให้เราใส่ใจเรื่องดื่มน้ำให้พอ ซึ่งก็จำเป็นต่อการทำงานของร่างกายทุกระบบเลยครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยคือมันช่วยให้เราวางแผนสุขภาพ วางแผนลดน้ำหนักได้ตรงจุดมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจเลย ถ้าเรารู้ว่า body fat เราสูงเกินเกณฑ์ เราจะรู้เลยว่าเป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่แค่ลดกิโล แต่คือลดไขมัน และรักษากล้ามเนื้อ
ค่ะ
ซึ่งมันต้องใช้วิธีการที่ต่างจากการอดอาหาร หรือทำคาร์ดิโออย่างเดียวนะครับ เช่น อาจจะต้องเน้นกินโปรตีนให้พอ ควบคู่ไปกับการเล่นเวทเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ
อื ม
หรือถ้าจะลดไขมันหน้าท้อง ก็อาจจะต้องเน้นท่าบริหารที่สร้างความแข็งแรงให้แกนกลางลำตัวร่วมด้วย อย่างท่า plank หรือ leg raises ที่มีคนแนะนำกัน
เห็นภาพเลยค่ะทำให้การตั้งเป้าการลงมือทำมันชัดเจนขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่แค่ลดกิโลมั่วๆไป
ใช่ครับ
ทีนี้สำหรับคนฟังที่อาจจะเพิ่งไปวัดมา หรือรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันสูงเกินเกณฑ์ไปแล้ว แล้วอยากจะลดลงอย่างจริงจัง ควรจะเริ่มยังไงดีคะ มีคำแนะนำที่จับต้องได้ไหม แล้วควรตั้งเป้าลดเร็วแค่ไหนถึงจะดีต่อสุขภาพค่ะ
คำถามยอดฮิตเลยครับเรื่องนี้สำหรับอัตราการลดที่แบบปลอดภัยยั่งยืนนะครับ โดยทั่วไปก็แนะนำให้ลด body fat ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
ครับ ไม่ควรหักโหมลดเร็วกว่านั้น เพราะมันอาจจะทำให้เราเสียมวลกล้ามเนื้อไปด้วย ซึ่งไม่ดีเลยในระยะยาว
ค่ะ
ส่วนวิธีการลดเนี่ยต้องทำหลาย ๆ อย่างประกอบกันครับ ไม่ใช่วิธีใดวิธีหนึ่งแล้วจะ work เลย
มีอะไรบ้างคะที่ควรจะโฟกัสเป็นพิเศษ
อย่างแรกเลยที่คนมักจะมองข้ามไปนะครับ คือการนอนหลับที่มีคุณภาพ
เรื่องนอนนี่เอง
ใช่ครับ การนอนให้พอประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง แล้วก็นอนหลับสนิทเนี่ยสำคัญมาก ๆ ต่อการควบคุมฮอร์โมน การซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ระบบเผาผลาญเลยครับ การนอนไม่พอเนี่ยทำให้ร่างกายเครียด แล้วก็เก็บไขมันง่ายขึ้นด้วย
เป็นเรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องความเครียดล่ะคะ เห็นว่าเกี่ยว
สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ต้องจัดการความเครียดให้ได้ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าคอร์ติซอลจากความเครียดเรื้อรัง มันส่งเสริมการเก็บไขมันหน้าท้อง
ค่ะ
ต้องหาวิธีผ่อนคลายที่เหมาะกับตัวเองให้เจอ อาจจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆ โยคะ นั่งสมาธิ ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือหางานอดิเรกที่ชอบทำ
แล้วเรื่องปากท้องล่ะคะ ปรับการกินยังไงดี
การปรับเปลี่ยนอาหาร อันนี้คือกุญแจสำคัญเลยครับ ไม่ใช่การอดนะ แต่คือการเลือกกิน
เลือกกิน
ครับ เน้นอาหารที่ไม่ค่อยผ่านการแปรรูป หรือ whole foods โปรตีนดีๆ เช่น เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ปลา ไข่ เต้าหู้ ถั่วต่างๆ
ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน พวกข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต ธัญพืช ผักใบเขียว ผลไม้หลากสี พวกนี้ให้ไฟเบอร์ สารต้านอนุมูลอิสระเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ลดหรือเลี่ยงไปเลย พวกน้ำตาล แป้งขัดขาว ไขมันทรานส์ อาหารสำเร็จรูป แล้วก็การควบคุมปริมาณ หรือ portion control ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ การทำอาหารกินเองนี่ช่วยให้คุมได้ดีที่สุดเลย
แล้วการออกกำลังกายล่ะคะ ต้องเน้นแบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ ถ้าอยากลดไขมัน
ควรทำผสมผสานกันครับ ทั้ง cardio cardiovascular exercise เพื่อเผาผลาญแคลอรี่ เผาผลาญไขมันส่วนเกิน
เช่น
เช่น วิ่งเร็วสลับช้า หรือ interval training ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน อย่างน้อยก็สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์
ค่ะ
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการฝึกความแข็งแรง strength training หรือที่เราเรียกกันว่า weight training อะครับ อย่างน้อยสัก สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ เพื่อสร้างและก็รักษามวลกล้ามเนื้อไว้
ทำไมการสร้างกล้ามเนื้อถึงสำคัญกับการลดไขมันคะ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยค่ะ
เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันคือเตาเผาพลังงานชั้นดีของร่างกายเลยครับ
อ๋อ
ยิ่งเรามีมวลกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่ ร่างกายก็จะยิ่งเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้นตลอดทั้งวัน แม้กระทั่งตอนที่เรานั่งเฉยๆ ไม่ได้ออกกำลังกายก็ตาม คือมันไปเพิ่ม บี เอ็ม อาร์
ค่ะ ค่ะ
การมีกล้ามเนื้อมากขึ้น มันเลยช่วยให้เราลดไขมันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยั่งยืนกว่าการลดน้ำหนักโดยเน้นคาร์ดิโออย่างเดียว บางทีมันทำให้เราเสียกล้ามเนื้อไปด้วย พอกล้ามเนื้อหายนี่ ระบบเผาผลาญก็แย่ลง เสี่ยงกลับมาอ้วนใหม่หรือที่เรียกว่า yoyo effect ได้ง่ายเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการสร้างหุ่นลีนที่ไม่ใช่แค่ผอมเฉยๆ แต่เป็นผอมที่แข็งแรงเผาผลาญดี
ถูกต้องครับคำว่า lean lean เนี่ย คือมีไขมันน้อยแต่ก็ต้องมีมวลกล้ามเนื้อที่เหมาะสมด้วย ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าแค่ตัวเลขน้ำหนักน้อยๆ แต่ร่างกายดูเพลาๆหรือที่บางทีเรียกว่า skinny fat นะครับ
สุดยอดเลยค่ะ สรุปได้ครบถ้วนมากๆเลยตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงแนวทางปฏิบัติเลยนะคะ วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายหรือ body fat กันแบบเข้มข้นจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
ทำให้เห็นเลยว่ามันเป็นมาตรวัดสุขภาพที่ลึกซึ้งกว่าน้ำหนักตัวเยอะเลย ได้รับอิทธิพลจากหลายปัจจัยก็จริง แต่ก็เป็นสิ่งที่เราวัดผลได้แล้วก็ปรับปรุงได้ด้วยตัวเอง แล้วทั้งหมดนี้ให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างคะในภาพรวม
ผมว่าแก่นสำคัญที่สุดเลยนะ คือการเปลี่ยนมุมมอง จากที่เคยโฟกัสแค่น้ำหนักบนตาชั่ง มาการเข้าใจองค์ประกอบของร่างกายเรามากขึ้น
ค่ะ
การรู้และจัดการ body fat เนี่ย มันช่วยให้เราวางแผนดูแลสุขภาพ ความฟิต ได้ตรงจุดและกระยั่งยืนมากขึ้น เป้าหมายจริง ๆ คือการลดไขมันส่วนเกินที่มันอันตราย โดยเฉพาะไอ้ไขมันในช่องท้องเนี่ย
ค่ะ ตัวร้ายเลย
ใช่ครับ พร้อมๆ กับการสร้างหรือรักษามวลกล้ามเนื้อที่มีค่าเอาไว้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะนำไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้นจริง ๆ ในระยะยาวครับ
เยี่ยมมากค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ และก่อนจะจากกันไป มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ลองจินตนาการตามดูเล่น ๆ นะคะ ว่าถ้าเราทุกคนเลิกยึดติดกับตัวเลขบนตาชั่งเป็นที่ตั้ง แล้วหันมาทำความเข้าใจ ให้ความสำคัญกับสัดส่วนของไขมันต่อกล้ามเนื้อในร่างกายของเราจริง ๆ จัง ๆ เนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองร่างกายตัวเอง วิธีที่เราตั้งเป้าหมายเรื่องสุขภาพ หรือแม้แต่วิธีที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันไปได้ยังไงบ้างคะ
อืม น่าคิดนะครับ
บางทีการเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรามีสุขภาพดีอย่างมีความสุข แล้วก็ยั่งยืนอย่างแท้จริงก็ได้นะคะ